แล้วของเรา
ดูเป็นเลข คือนิ่ง
<laughs> วางจิ้มไว้แล้วดูนะ <laughs> ว่าจะเป็นหยักโศกไง
นี่ไงก็ทำ
เฮ้ย มันเหมือนไม่ค่อยตรงเลย สวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง Khaning Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Craft House เป็นร้านเครื่องปั้นดินเผานะ
ก็คือปั้นเซรามิกเนี่ยครับมือเราจะต้องเปียกน้ำตลอดเวลานะครับใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแก้วกันก่อนนะครับใบแรก
ได้ค่ะ
โอเคครับก็คือพยายามปั้นดินแบบว่าตบดินนิดนึงครับ ตบให้เป็นก้อนกลมๆสามเหลี่ยมนิดนึงใช่ครับถูกต้องครับ โอเค
เรา ยังไม่เริ่มเลย ต้องจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าปั้นแล้วเล็บเลอะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับตบไปเรื่อยครับตบ
อ๋อ
ถูกต้องครับตบไปเฉยครับใช่ครับ เดี๋ยวตอนเจาะอาจจะให้พี่ผู้ชายช่วยเจาะให้ก็ได้นะครับโอเคครับ
ได้ค่ะ
ทีนี้พอเราได้สามเหลี่ยมใช่ไหมครับเป็นเหมือนก้อนเหมือนตรงภูเขาเนี่ยครับ
ไม่ทรงเลย
โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคครับโอเคเราจะคว่ำลงนะครับแล้วเราก็เจาะลงไปตรงกลางครับขั้นตอนนี้อาจจะให้พี่ผู้ชายช่วยอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันครับแต่ต้องเจาะลงไปลึกหน่อยครับ
อืม อ่ะถ้าลึกหนูต้องช่วยพี่แล้วแหละ
เจาะลงมาเราจะเจาะแบบไม่ทะลุนะครับ
อ๋อ
เจาะแบบบางนิดนึง
ก็คือให้เป็นแก้วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใบแรกเราจะทำแก้วก่อนครับเพื่อที่จะทิ้งไว้ให้รอติดหูได้ครับ
เจ็บเย็บไป
โอเคทีนี้พอเจาะได้ความลึกแล้วใช่ไหมครับเราจะมาบีบตรงบริเวณที่เราเจาะครับถ้าเราเอาแหย่นิ้วลงไปใช่ไหมครับเราจะเจอความลึกของเราใช่ไหมครับผนังด้านข้างครับก็คือเราจะบีบเข้าหานิ้วมือครับบีบหนึ่งครั้งแล้วก็หมุนแก้วนิดนึงหมุนตัวดินนิดนึงแล้วก็บีบอีกทีนึงครับมันก็จะได้ถ้าเราบีบครบรอบเนี่ยมันก็จะได้เป็นความกว้างของแก้วครับผม บีบลงไปบริเวณที่เราเจาะเห็นไหมครับบริเวณที่เราเจาะข้างล่าง
ตัดเล็บเลยได้ไหม
ลูกค้าน่าจะเสียดายนะครับไม่เสียดาย
ไม่
ลูกค้าจะตัดเล็บก่อนไหมครับ
ก็ดีนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้ลูกค้าตัดเล็บก่อนงั้นเดี๋ยวเราค่อยเริ่มพร้อมกันดีไหมครับโอเค
โอเค นี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ เป็นน้ำถังน้ำอ่ะ เอ้ย นี่เป็นงี้ ให้แบบคอยเอามือจุ่มใช่ปะไหนของพี่เขา แล้วของเรา
ดูเป็นเลข
งั้นเดี๋ยวเราแวะตัดเล็บก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะ โอเค
ต่อนะครับที่ลูกค้าอาจจะแบบเอาจุ่มน้ำแล้วก็เอามือลูบตรงปากแก้วนิดนึงครับใช่ครับ โอเคทีนี้น่าจะถนัดแล้วนะครับโอเคก็คือสมมุติว่าได้เป็นโพรงนี้ใช่ไหมครับเราจะทำงานบริเวณ
ทำไงต่อ ทำไมพงพี่เล็กจัง
อ๋อผมบีบไว้เล็กๆไว้เฉยครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉย
อ๋อ
ลูกค้าเห็นบริเวณนี้ไหมครับบริเวณช่วงนี้ครับ
ค่ะ
เราจะบีบช่วงนี้ครับบีบเข้าหามือซ้ายครับผมเอานิ้วโป้งบีบหามือซ้ายครับใช่ครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนทีละนิดครับบีบออกเข้าหามือซ้ายใช่ครับเหมือนเอามือซ้ายตั้งไว้เฉยครับเอานิ้วโป้งมือขวาบีบออกครับผมใช่ใช่ครับบีบให้ได้แบบว่าไม่ต้องบางมากแล้วก็ไม่หนาเกินไปครับอันนี้คือเราจะได้ความกว้างของตัวแก้วครับผม
อ๋อ ข้างในนี้ต้องชุ่มๆปะหรือว่าหนึบ
นิดนึงครับนิดนึงโอเคครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำความสูงของผนังแก้วกันแล้วนะครับ ก็คือเราจะเอาวางบนแป้นหมุนนั่นเลยครับ ทีนี้ปกติแล้วตอนแรกผมให้ทำมือเดียวใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะทำสองมือครับ เอานิ้วโป้งยัดเข้าไปข้างในนี้ครับ ใช่ครับ แล้วก็บีบครับ บีบเข้าไปหามือข้างนอกครับ
อืม
พร้อมกับบีบดินขึ้นมาครับ เหมือนจกดินขึ้นมานิดนึง ถูกต้องครับ แล้วก็หมุนครับ
เฮ้ย
จังหวะเดิมเลยครับ ใช่ครับ วางมืออย่างนั้นถูกต้องครับ ดีครับ ช่วงตรงข้างล่างก่อน แล้วเราค่อยขยับขึ้นมาตรงกลาง พอครบรอบข้างล่างแล้วครับ ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาตรงกลาง ใช่ครับ พยายามบีบให้น้ำหนักมือเท่าๆกันนะครับ ผนังของแก้วจะความหนาจะไล่เลี่ยกันครับ ถ้ารู้สึกว่ามือแห้งเอามือจุ่มน้ำได้เลยนะครับ โอเคครับโอเค
มันเริ่มเป็นโอ่งแล้ว <laughs> อย่างนี้
ยังครับยัง พยายามอย่างนี้ครับ ดูมือผมนะครับ บีบออกไปใช่ไหมครับ แล้วก็แบบบีบดินเข้ามาอีกทีเหมือนออกแรงบีบกับออกแรงดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ เหมือนเราจกดินขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ทำในลักษณะที่พร้อมกันครับ เริ่มจากข้างล่างก่อนนะครับ โอเคครับ ได้ครับ โอเคครับ โอเค อันนี้ได้แล้วครับ ทีนี้เราจะเริ่มเราบีบจากข้างล่างตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเริ่มขึ้นมาข้างบนแล้วครับข้างบนก็คือบริเวณนี้
อืม
ช
อืม่อืม
วงนี้ เดี๋ยวผมบีบให้ดูเบาๆก่อนนะครับ
เฮ้ย
ผมใช้เรานิดนึง
เพิ่มความสูง
ใช่ครับ การเพิ่มความสูง อันนี้จะเรียกว่าการขึ้นรูปแบบปั้นบีบนะครับ
อืม
ใช่สมมุติว่าของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
มันต้อง
อยากได้ก้นแก้วที่กว้าง เราก็ลงไปบีบตรงบริเวณฐานนะครับ ให้กว้างขึ้นก้นแก้วเราก็จะกว้างขึ้นครับ
อืม
ถ้าอย่างของลูกค้านะครับ ถ้าบีบเสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นทรงนี้
อืม
ใช่ครับ ใช่ อย่างสมมุติของลูกค้าท่านนี้จะได้เป็นทรงนี้ประมาณนี้ครับ ใช่ เราสามารถไล่น้ำหนักหรือว่าไล่ความหนาของผนังดินได้ตามน้ำหนักมือเราได้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเราขึ้นรูปใบนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวเราเอาฟองน้ำครับ เช็ดทำความสะอาด เก็บรายละเอียดนะครับ
ทางหนูพอละ
เยี่ยมครับ โอเคนะครับ ลูกค้าใช้ฟองน้ำครับ เช็ดเก็บให้มันแบบว่าเนียนนิดนึงครับ
<laughs>
มาด้านไหนพี่
ด้านจริงๆเราจะเริ่มจากด้านเขียวก่อนครับ
ไม่เขียว
ใช่ แล้วเราค่อยใช้ด้านเหลืองซับอีกทีนึงครับ ใช่ครับ
อุ้ย
ฟองน้ำล้างจานเนี่ยแหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
อื้อ โอ้ตั้งใจทำมากผลงานชิ้นเอกอันนี้ของ Khaning นะต้องใช้ด้านนี้หรือเปล่าหรือว่ายัง
ใช่ครับผม ถ้าเราใช้ด้านเหลืองก็จะงานก็จะ smooth ขึ้นครับ
แล้วข้างในเช็ดยังไงอะ
ข้างในอาจจะวางมือลำบากนิดนึงครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะแบบ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ งานแบบจะเนียนขึ้นเลยครับ ใช่ ที่ต้องให้ทำแก้วก่อนเพราะว่าแก้วมันจะเซ็ตตัวช้าครับ ตอนติดหมุดจะติดยาก เลยนะครับ
ยังไงต่อ
โอเคครับทีนี้ลูกค้า โอเคโอเคแล้วใช่ไหมครับสำหรับแก้วใบนี้โอเคงั้นเดี๋ยวลูกค้ารบกวนยกมาวางตรงนี้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เฮ้ย
หมุนหมุนบิดนิดนึงครับใช่ใช่แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมา อย่างนั้นแหละครับใช่ครับ ระหว่างนี้สมมุติว่าถ้ายกมาวางแล้วมันแบบทรงมันเพี้ยนเงี้ยเราสามารถไปบีบต่อได้นะครับใช่ครับ
อืม
ลักษณะการบีบเหมือนเดิมเลยครับแต่ทีนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยใบแรกผมให้เอาหัวแหลมๆคว่ำใช่ไหมครับทีนี้เราจะเอาหัวแหลมๆหงายขึ้นครับเพราะว่าก้นถ้วยเนี่ยมันจะมีความกว้างใช่ครับลองได้เลยครับเราเจาะลงไปเหมือนเดิมได้เลยครับเจาะลงไปเหมือนเดิมครับ
เริ่มทำถ้วย รอบนี้เราจะได้เจาะเองแล้วทุกคนต้องเคาะก่อนไหมเนี่ย
นิดนึงก็ได้ครับนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าทุกท่านผมจะเตรียมดินมาให้เสร็จหมดแล้วก็ที่ถ้าพยายามให้ตกก็คืออยากให้รู้
อืม
feel ของดินว่ามันแบบมีผลต่อมือเราขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
รอบนี้เราจะบีบแบบบีบกว้างหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นถ้วยแล้วใช่บีบเหมือนเดิมเลยครับได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยต้องขยายรูแบบโอเคประมาณนี้เหรอคะต้องอย่าเราไว้ก่อน
อ๋อ ลงไปได้อีก
อ่า
ลึกมากเลยครับเดี๋ยวผม guideline ให้นิดนึงนะ
ได้
โอเคครับ โอเคเลยครับเยี่ยมเลยครับทีนี้เราจะมาบีบเอาความกว้างครับเหมือนเดิมเลยครับก็วางมือเหมือนเดิมเอานิ้วโป้งยัดเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็บีบออกความกว้างบีบออกหานิ้วมือซ้ายครับแล้วก็หมุนดินนิดนึงครับใช่ครับ
นี่ อืม
อ่าใช่ครับใช่ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบใช่
อืม
ถ้ารู้สึกว่ามือแห้งเอามือจุ่มน้ำได้เลยนะครับ
วันนี้เราจะปั้นกี่อย่าง
3 ถึง 4ครับก็จะมีแก้วมีถ้วย
อ่า อ่ะฮะ
มีจานแล้วก็มีช้อนครับผม
อ๋อ
ใช่ครับทุกอย่างที่ลูกค้าปั้นเสร็จสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ
ชิลนะเนี่ยพี่ไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนใช่ไหมครับ
หนูโดนพัดลมเต็มเต็ม
อ๋อ
ยืนงี้ดิ
น่าจะมีแต่ผมคนเดียวที่ร้อน โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออตรงนี้เย็นมากเลย
ได้แล้วก็เราก็จะขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาทำความกว้างเลยครับบีบออกเหมือนเดิมครับวางบนแป้นครับถูกต้องครับผมใช่ครับ ทีนี้เราจะบีบแบบบีบออกขว้างนะครับบีบปุ๊บไล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับบีบปุ๊บแล้วก็บีบขึ้นมาข้างบนบีบจากข้างล่างไล่ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนใช่ครับแล้วก็หมุนนี่ครับ
อืม ขยายปาก
ใช่ครับก็คือบีบจากข้างล่างครับบีบขึ้นมาเป็นแนวข้างบนได้เลยครับปกติแล้วเราจะมือดึงเข้ามางุ้มเข้ามาอย่างนี้ครับรอบนี้มือเราจะแบบผายออกไปข้างนอกครับใช่ดินเราก็จะกว้างขึ้นครับ เห็นไหมครับ
ถูกไหม
เยี่ยมครับถูกครับทีนี้วนให้ครบหนึ่งรอบครับผม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่ครับใช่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 
จะเป็นงี้จึ๊บจึ๊บไหนดูของน้องสิพี่ว่าหนูกับน้องหน้าตาไม่เหมือนเลย
ผมนึกว่าเป็นแฟนกัน
แท้ๆเลยนะ แท้ๆด้วยหน้าตาไม่เหมือนกันนิสัยเหมือนกันอย่างเดียว <laughs> โอเค let's go
ตรงบริเวณตรงปากไม่ต้องไปบีบเลยนะครับเดี๋ยวมันจะ
อืม
บานของมันเองครับใช่
ว่าอยู่เหมือนมันจะแตกออกจากกัน
ใช่ครับพยายามรักษาความหนาความบางไว้นะครับอย่าให้บางมากนะถ้ารู้สึกว่าน้ำเยอะไปสามารถใช้ฟองน้ำเช็ดน้ำออกก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยดูวันนี้ชอบ workshop วันนี้นะเนี่ยเออปกติไปจะก่อยๆเมื่อวานพาไปวาดแก้วใช่ไหมพี่เอ้ยทำไมมันไม่เหมือนแบบที่คิดไว้
อ่า
ไม่เหมือนจินตนาการไว้แต่ไม่ใช่ไง
เออแล้ววันนี้เป็นไง
ได้อยู่แจ๋ว
แจ๋วนี่
ดีกว่าเมื่อวาน
ชอบเฉยมาถึงตาเราบ้างละ
ทำครบทั้งใบนะครับอ่า
ของหนูได้แล้วใช่ปะ
ใช่ครับทีนี้เดี๋ยวลูกค้าดูมือผมนะครับก็คือเอามือซ้ายวางไว้ข้างในครับมือขวาลูดขึ้นมาอย่างนี้ครับให้ครบขึ้นมาให้สุดเลยครับอย่างนี้ครับ
อืม คือดันดินออก
ใช่ครับ
ให้มันเท่ากันใช่ปะ
ใช่ครับ จริงๆมือซ้ายไม่ต้องออกแรงมากเลยนะครับใช่ออกแรงแค่มือขวาลูดขึ้นมาอย่างนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
ค่ะ ไอเรื่องจุ่มน้ำหรือเปล่าไม่ต้อง
จุ่มนิดนึงก็ได้ครับจะได้ไม่ฝืด
รู้สึกบางมากเลย
ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาตัดปากนี่ออกนิดนึงนะครับ
โน้ตตัดปาก
เราจะใช้ด้านแหลมๆมาครับล่างก่อนก็คือเดี๋ยวเราจะวางแก้วให้มันใน center ของมันก่อนนะครับ โอเควางอย่างนี้นะโอเคตรงนี้ center คือตรงกลางก็คือวางนี้นะครับ ล่างเป็นเส้น อันนี้ผมให้ล่างให้ดูก่อนนะครับแต่ผมให้ลูกค้าตัดนิดนึง ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวลูกค้า
อืม
ลองล่างอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอยากให้มันสูงขึ้นมาอีกก็ได้นะครับเส้นที่เราล่าง
โอเคเกือบแล้วเกือบออกนอกทะเลแล้ว
เดี๋ยวจะไม่มันจบแล้วเส้น
<laughs>
ทีนี้ลูกค้าตัดตามเส้นที่ลูกค้าล่างไว้ได้เลยครับของลูกค้าเหมือนกันครับก็คือ
อืม อึ๊บ
เอามือขวา ล่างนี้นะครับเอามือซ้ายค่อยๆขยับแป้น ล่างให้มันเป็นเส้นโค้งๆแบบนี้ครับลูกค้าลองดูครับ
อืม
ด้านแหลมครับลูกค้าใช้ด้านแหลมใช่ครับทีนี้แต่ต้องวางมือขวานิ่งๆนะแล้วก็มือซ้ายค่อยๆหมุน
อืมให้นิ่งๆใช่ไหม
ใช่ครับเอาเป็นแนว
แนวนี้
ใช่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 นั่นแหละครับ
อุ้ย มือสั่นนะ
มือสั่นเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าผิดเราสามารถลบได้ครับ
<laughs> จริงเหรออุ้ยสั่นมากเลยอ่ะ
จริงจริงจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยพี่
ได้ไหมครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใจเย็นครับ
โน้ตโน้ตทำท่าไหนวะโอ้ไม่ได้เอาไว้เอาไว้
ก็วางมือติ๊กแล้วก็
ไหนเดี๋ยวดิ
แค่วางจิ้มไว้อะเออ
อืม
แล้วก็หมุนอีกมือนึงหมุน
วางจิ้มไว้แล้วดูนะ <laughs> ว่าจะเป็นอยากโศกไงเฮ้ยมันเหมือนไม่ค่อยตรงเลย
จิ้ม ทำเลยไม่ทำ
อ่ะหรือมันต้องตัดลงไปอีก
โอเคถ้ามั่นใจแล้วใช้มีดตัดเลยนะครับ
ตัดลงไปเลยเหรอพี่
ใช่ตัดตามเส้น
ก็เหมือนเมื่อกี้จิ้มไว้แล้วก็หมุน
มันไม่ทะลุหรือว่าต้องจิ้มให้ทะลุก่อน
ใช่ครับที่ไม่ทะลุครับ
อ๋อโอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ได้ไหมครับ
ยังเหรอ
โอเค
ไม่เห็นตรงเลย <laughs> ไม่นิดแล้วนะ เฮ้ย
ถือว่าโอเคเลยนะครับ
นี่มันโอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับโอ
โหโน้ตกลมมากเลยอ่ะ
ใช่
โคตรเก่งเลย
ทีนี้ใช้ฟองน้ำเช็ดเหมือนน้องได้เลยนะครับ
เหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมนี่โน้ตโคตรเก่งเลยอ่ะเมื่อวานฝีมือพลาดพลั้งใช่ไหมวันนี้แก้มือดูดิโหปั้นโคตรกลมเลยอ่ะ อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ พี่
อันนี้เนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับเราจะมาทำจานนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มทำจานกันเลยนะครับ
มา
ก็คือสมมติได้ดินมันก้อนนี้มา
อันนี้เหรอ
ใช่ครับจะเป็นลักษณะจานแบนครับ
อืม
แต่เดี๋ยวจะพิเศษมากกว่านั้นหน่อยนึงครับโอเคเราจะตบดินครับให้มันแบนก่อนครับ
ตบให้แบนรอบนี้ตบให้แบน
ได้ ตบให้แบนเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องกลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดปะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีแบบกลิ้ง ไม้นี้ก่อนครับ โอเคครับ
ต้องแบนมากไหมพี่พอยัง
ได้แล้วครับโอเคท
โอเคี
นี้ดูผมนะครับเวลาการกลิ้งก็คือเราจะไม่กลิ้งอย่างนี้นะครับใช่เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นเหมือนหลังเต่าเราจะแบบกลิ้งออกไปให้สุดก่อนแล้วก็กลิ้งกลับมาอย่างนี้ครับ
อืม อืม
แล้วเราก็จะไม่แบบไม่ออกแรงตรงปลายเนี่ยเยอะเพราะว่าจะทำให้ขอบมันแบนใช่ครับเราไม่จำเป็นต้องแบบกลิ้งไปกลิ้งกลับเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นด้านนี้ก็ได้นี่ครับ
อืม ก็คือวนให้ครบทุกด้าน
ใช่ครับมันก็จะได้ความกว้างของดิน ประมาณนี้ครับกลิ้งกลับกลิ้งไปนี่ครับ ลักษณะนี้ ใช่ครับนั่นแหละครับ
เฮ้ยวันนี้มันดูตั้งใจทำเป็นพิเศษ
สมมุติว่าเรากลิ้งแล้วดินมันไม่ขยับใช่ไหมครับเราก็ยกขึ้นมาก่อนก็ได้ครับลองยกขึ้นมาดู แล้วก็วางใหม่วางลงใหม่หมุนวางใหม่ถูกต้องครับแนะนำวิธีพับนะครับก็คือเอามือวางไว้ข้างในมือหนึ่งนิ้วหนึ่งแล้วก็มือข้างนอกครับดันเข้าหามือข้างในเห็นไหมครับ พับเข้ามาอย่างนี้ นี่ มันก็ข้างในมันก็จะเรียบแต่ไม่ได้ถ้าเราใช้อย่างเงี้ยครับนิ้วโป้งเราจะไปออกแรงแล้วก็ข้างมันทำให้จานข้างในมันบุ๋มลงใช่วิธีเนี้ยจานมันจะเรียบเนี่ยครับเราค่อยๆพับขึ้นมา เดี๋ยวของลูกค้าวางบนแป้นยกขึ้นมาวางบนแป้นให้ผมหน่อย ถูกต้องครับโอเคครับวางได้เลยครับนั่นแหละครับ อ่า
อืม
ใช่ครับใช่ดีเลยครับ อ่า
จริงๆหนูให้น้องมาถ่ายให้หนูนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
<laughs> ให้หนูถ่ายให้น้อง
แต่น้องแบบว่ามีสมาธิมาก
ผู้เชี่ยวชาญหนูต้องตัดก่อนแน่เลย
ใช่อยากได้เป็น ทรงอะไรดีครับ
หัวใจสี่เหลี่ยมทรงอะไรเดียวน่าจะกลมแหละมันน้อง
วงกลมเนาะ
เพราะว่าหนูมีหัวใจสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมละ
อันนี้ถ้าวิธีวัดที่ง่ายสุดก็คืออย่างนี้เลยก็ได้ครับ
อืม
ใช่เดี๋ยวเส้นตรงนี้เราก็เหลือไว้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปเราก็ได้นี่ได้เลยครับ
ค่ะ โอเค
โหทำดีกว่าเด็กที่ร้านอีก
เนี่ยได้ที่ทำงาน
ทีนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็
ตัดเลยใช่ป่ะพี่
ใช่ครับทีนี้เราก็เช็ดเหมือนเดิมครับทำให้มัน
โอเค
smooth ขึ้น โอเคเอาที่ผมก็ได้ครับ ทีนี้ลูกค้ายกขึ้นมาวางบนแป้นให้ผมหน่อยนะใช่เราจะไม่ทำแบบนี้
ค่ะ
ใช่ลองดูครับ
แต่ขอบมัน
ไม่เป็นไรครับขอบ
ยึกยือยึกยือ
เราใช้ฟองน้ำเช็ดได้ครับ
อืมเฮ้ย หนักมือไปนิด
ใช่ครับจริงๆเราอาจจะแบบ
โค้งๆแล้ว
ทำเป็นริ้วก็ได้นะครับ
อืม
ตรงขอบ
ได้ใช่ปะเอ๊ะมันก็น่ารักดีนะ
ใช่ครับ
<laughs> แบบนึงนะคะ
ทีนี้ถ้าลูกค้าพับเสร็จแล้วลูกค้าสามารถเช็ด
อืม
ลบคมออกก็คือเก็บรายละเอียดได้เลยนะครับ
อืมได้ค่ะ
ใช่
ทำให้มันตั้งๆ
ใช่ครับ
น่าจะน่ารักกว่า นึกถึงจานที่บ้านเลยอ่ะ จานตาไก่ โคตรกลมปั้นได้ไงอ่ะพี่น้องเรียนช่างยนต์
อ๋อ
คนละช่างนะช่างนั้นดูแบบหัวแรงๆนิดนึง
ใช้ฝีมือใช้ฝีมือเหมือนกันครับ
อืมมันมีความหยักๆอ่ะ ทำไงอ่ะตัดเหรอ
ลบออกไหม เฮ้ยก็ใช้ฟองน้ำเช็ดเหมือนเดิมได้เลยครับอยากข้างในใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเราก็จะวางมือไว้ข้างนอกอย่างนี้
อย่างเงี้ย อืม
แล้วก็แบบ
อืม
เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค
ลองดูนะครับ
แป๊บนะพี่ขอลบหยักก่อนนอนหยักเกินหยักไม่เท่ากันด้วยประเด็นสวยขึ้นเยอะเลยตายตรงสีเมื่อวานก็ตายตรงสีนี่วันนี้จะทำแก้วลายไฟเขาว่าอย่างเงี้ยเป็นไรนี่ไงลายไฟโน้ตแต่ไม่ใช่
ก็สวยอยู่มันก็สวยอยู่
เออมันก็สวยอยู่เขาจะทำให้แฟนเขามีชิ้นเดียวในโลกอะเนาะใช่แล้วเป็นก้อนแบบนี้
นะครับแล้วก็จะเอามานวดให้มันเป็นเส้นๆประมาณนี้ครับใช่
มือเปียก
เห็นไหมครับเราจะแบ่งหัวไว้ประมาณ 20% ก็คือจะเหลือไว้ตรงนี้ไว้ ใช่เราก็จะแบบถึงแค่นี้ตรงนี้เราจะไม่ต้องตรงนี้เราไม่ต้องทึงมันนะใช่
มันไม่เห็นกลมเลย
พยายามถูกต้องครับออกแรงให้ครบทั้งเส้นมันครับเส้นจะได้กลมๆใช่ครับ ใช่ ความยาวก็เอาที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับถูกต้องครับออกแรงกดลงไปนิดนึงใช่ครับใช่ใช่
พี่บอกตามแก้ทุกงานเลย
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เมื่อกี้พี่หางแหลมไปนิดนึงหลุดโฟกัสเลย
เอาเป็นช้อน
จ้ะ
<laughs> ช้อนด้ามจับเนี่ยกลมหรือแบนดีครับ
เออกลมเดี๋ยว
โอเค
น้องแบนละก็คือได้แล้ว
ใช่ครับถ้าสมมุติว่าด้ามจับขว้างไปสามารถตัดออกได้นะ
ของหนูไม่กว้างของหนูยาวมากอะ
เราไม่จำเป็นต้องแบบให้มันตรงๆได้นะเราอาจจะแบบงอตาม
อืม เป็นหยักหยักงี้ได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
ขยันซะด้วยสิเมดูซ่า
ได้เหมือนกันได้ เรายกแค่ตรงหัวมันก็พอแล้วก็วางไว้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งบีบลงไป ใช่ครับบีบลงไปเลยนั่นแหละ อ่าโอเคมาขอดูนิดนึงนะโอเค
เบี้ยวแฮะ
ไม่เป็นไรครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาบีบขอบนะครับเอามือจุ่มน้ำนิดนึงนะ
นี่นะ ปึ๊บ
ลองดูครับลองแบบแต่งดู
เหมือนช้อนยังเหมือนกี่โมง <laughs>
เหมือนช้อนเหมือนช้อน
ได้อยู่ต้องโค้งอีกไหมไม่ต้องละพอละ
อันนี้
ต้องรูดไหมไม่ต้อง
เช็ดขอบตรงนี้ผมนิดนึง
อะไร ส่วนนี้ช้อนของน้องเป็นไงบ้าง หนุกไหมวันนี้
หนุกหนุกหนุก
เราทำเองมันต้องได้สิเดี๋ยวพาไปดูผลงานนะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้เขาก็มีแก้วแบบที่คนเขาทำไว้โอ้เยอะมากอันนี้น่ารักมากเลยอะทุกคนตึ๊บตึ๊บ นี่นะทุกคนเฮ้ยมีช้อนตรงนี้มีส้อมด้วย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเป็นหูจับกันนะครับ
เส้นใหญ่เลยเหรอ
ตามที่ลูกค้าชอบเลยครับผมว่าลักษณะนั้นก็ดีนะครับ
เล่นกับกล้องมั่งสิเราอะ
ฮะ
เนี่ยกล้อง
นั่นแหละ
เราให้พี่เขาตามแก้งานตลอดเลยเพราะว่าต้องถ่ายงาน <laughs> หลุดสมาธิแต่ก็สนุกมากเลยวันนี้แต่คนที่สนุกที่สุดน่าจะเป็นเนี่ยแหละ
ไม่คุย
ไม่คุยกับใครเลยเพราะอะไร
ตั้งใจ
อินเหรออันนี้อินใช่ปะ
หนุกหนุก หนุกกว่าเมื่อวานนี้
หนูก็มาเยอะต้องปั้นเป็นเส้นใช่ไหมคนอื่นเขาปั้นยังไงให้กลมอะมือมันไม่ได้ปะวะเนี่ยกูปั้นทีไรก็ไม่ <laughs> ทรงเดียวตลอดปั้นแล้วมันไม่เคยกลมเลยอะ ดูดิเราอาจจะต้องค่อยๆยาวไปปะวะ
ไม่รู้ของมึงอะยาวไปไหม
<laughs> ใช่ของฉันนี่แหละพี่ทำไงให้มันกลมอะทำไมมือหนูมันไม่เคยกลมเลยอะ
อืม อาจจะต้องแบบออกแรงแบบออกแรงนะแบบทั้งใบเบาๆเนี่ยครับ
อ่า
ลองดูใหม่ลองดูใหม่
อ่ะ แกนกลมกี่โมงอุ้ยได้แล้วได้แล้วน้อยกูกลมกับมึงแล้วอะเป็นไปได้ไง กลมแล้วอุ้ยไปติดอะไรมา <laughs> กลมสักทีหูแก้วเหรอของหนูน่าเป็นรูปได้ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างแบบไหนดีครับ
คล้ายๆโบอย่างเงี้ย
ท้ายโบได้ครับ
แต่ว่าเอาเป็นกลมๆยากนะ
ไม่อยากครับแต่เดี๋ยวขอนึกแป๊บนึง
<laughs> อ่า
เราก็จะทำให้มันชื้นนิดนึงก่อนครับมันจะได้พับเรา ไม่เสียแล้วโบเขาพับยังไง
นั่นน่ะสิต้องหางยาวๆปะเหมือนอันนี้เลยพี่
อันที่แอนอะ
เอ้ยรู้ได้ไง โอ้ตบมุกเบาๆมากใช่พี่อันติแอนอันเนี้ยชัวร์เอาก็เอา
โอเค
มาจัดไป
เอาน้ำ
ไหนติดหูดูหูดิติดอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ละคนละหู
สาเหตุที่ให้ปั้นก่อนก็เพราะอย่างนี้นะครับ ทีนี้สมมติเราจะติดบริเวณไหนดีตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้น ใช่ครับ
โอเคเราก็จะมาขูดให้มันเป็นแผลอย่างนี้ครับ
อืม
นี่ทั้งสองด้าน นี่ นี่เลย
อืม
เสร็จแล้ว อันนี้เราอยากได้หูสั้นหรือหูยาวขนาดไหนอะที่มันแบบยื่นออกมา
ไม่ยาวมากเอาเท่าๆกันนั้น
โอเคเท่านี้นะ
ครับ
ตัดแล้วนะ
ตัดเลย
โอเค โอเค ทีนี้พอเราติดหูใช่ไหมครับเราก็จะมาทำตรงเนี้ยให้มันป้านๆออกมานิดนึงอย่างนี้ไปเลยครับทั้งสองมุมเลยครับทั้งบนทั้งล่างยังครับผมแล้วเราก็จะขูดก่อนขูดเหมือนที่เราขูดตัวแก้วครับนี้ครับเราเตรียมไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ครับเป็นน้ำดินเหมือนกันครับแต่น้ำดินอันนี้มันจะข้น
เอายังไม่ติด อืม
กว่า
ป้ายเหรอ
ใช่ครับป้ายนี้ ป้ายครบทุกจุดที่เราขูดนะครับนี้
อืม
แล้วก็วางนี้ไว้แล้วก็ป้ายนี้ต่อครับ นี่ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาวางไว้ลักษณะนี้นะครับวางไว้ก่อน ปึ๊บ พยายามแบบว่าเอาเศษดินนี้ก็ได้ครับ มาค้ำไว้นิดนึง
ค้ำไว้
เสร็จแล้วยกตรงนี้ขึ้นมา นี่ครับ แล้วก็เวลาติด อัดลงไปอย่างนี้นะครับเอามือซ้ายจับผนังแก้วไว้ข้างในมือขวาพยายามโยกนิดนึงโยกให้ครบทุกมุมครับโยกพร้อมอัดเข้าไปข้างใน มันจะรู้สึกแบบว่าแน่นๆเพราะว่าถ้าเราแปะเฉยๆเนี่ยมันจะไม่อยู่ครับมันจะหลุดได้
อืม อืม
ใช่สรุปแก้วเราเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเย้
ยาว
ดีใจด้วยดีใจกับตัวเองเลย <laughs>
ทำสรุปทำให้ดูจนเสร็จเลย
อ่า
ไม่เป็นไรให้น้องเราทำ
simple simple
นี่ครับจะลักษณะนี้
อ่ะ
นี่ครับ
เรามาถ่ายรูปช่างอ่ะ
เป็นไงครับ
เอาอัน
เอาตรงไหนเข้าดีอย่าหยิบเลยนะหยิบไม่ได้นะ
โค้งให้เป็นรูปหัวใจตึ๊บ
โอเค
นี่ไง
โอเคเป็นไงครับ
หัวใจทู ซองรัก <laughs> ทั้งแก้ว
ทีนี้พอเราติดหูเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะมาเกลี่ย
ป้ายละ อ่า
เอาตัวที่เราทำปั้นๆจากตัวหูครับเอามาเป็นเนื้อเดียวกับตัวแก้วครับ
อืม
มันก็จะงานก็จะดูเรียบร้อยขึ้น ขั้นตอนนี้เราควรทำให้ครบทุกมุมนะครับเห็นไหมครับงานก็จะเหมือนเป็นแบบชิ้นเดียวกันแล้ว
ใช่เสร็จแล้วของหนู โอเคแจ่มโบ๊ะ
นี่ครับเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
อืม
อ๋อได้
เป็นอะไรอะเหมือนผีเสื้อเหรอ
ไม่รู้
เอ้า เข้าสู่โหมดตะกล้องเต็มตัวนะครับ
อย่างนี้ก็ต้องขูดยาวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เย้เป็นสีแล้ว
ลูกค้า ครับเป็นไปได้ลูกค้าสะดวกเป็นสีด้านนอกได้ไหมครับ บริเวณ ร้อย
เรียบร้อย
ครับ
ถือกล้องให้ ไม่ถือนะ
อืม เอ๊ะกลางไว้นะ
อันนี้สีแดงครับ อันนี้สีส้ม
ส้ม
อันนี้สีชมพูครับ ใช่ มันจะมองยากนิดนึงเพราะว่าผมผสมน้ำดินลงไปให้มันเกาะกับตัวงานครับ
โอ้
อันนี้สีเขียวมิ้นท์ครับ โอเค อันนี้เขียวเข้ม อันนี้สีเหลืองครับใช่
อืม
อันนี้สีดำ อันนี้สีน้ำเงิน สีนี่ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ
พูดแล้วผมน่าจะลืมหมดแล้ว
เอาละ <laughs> เฮ้ยพี่พอจำได้อยู่
งั้นจำแค่สีหลักๆก็พอครับแดง
อันนี้แดง
ชมพูครับ
ส้ม
ส้ม ใช่ ที่เหลือก็น่าจะมองง่ายขึ้นแล้วใช่ครับ
อืม
โอเคครับ อันนี้ผมให้ลูกค้าเพ้นได้ตามสบายเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ครับ ถ้าขาดเหลืออะไรเดินเข้าไปเรียกเลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมหยิบพัดลมมาให้คนละตัว
เย่อุ้ยดูบรรยากาศดิทุกคนชิลมากเราจะมาดูว่าวันนี้โน้ตจะเพ้นอะไรเพ้นรอดไหม
รอดนั่นแหละ โชว์ฝีมือของจริง
นี่ มาดูผลงานหลังเสร็จแล้วนะทุกคน ของลายของอันนี้ก็จะเป็นเชอรี่เชอรี่แล้วก็สลักชื่อตัวเองไว้ตรงนี้ นี่เป็นช้อน ช้อนก็จะเป็นประมาณนี้ มีโบ ก็มีจาน อันนี้จานน้องนะโน้ตทำเป็นลายประมาณไหน
น้ำเงินดำ
แค่นั้น ส่วนมันมีอีแก้วค่ะอันนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นแก้วรูปหัวใจ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก นี่ อันนี้สวย วันนี้สนุก สนุกมาก สนุกไหม
สนุก
อยากทำอีกไหม
ฮะ
<laughs> ทำไมวะ เดี๋ยวตอนเนี้ยไปหาอะไรกินก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้ Khaning ก็มาปั้นดินเผานะคะ เป็นแก้วเซรามิกปะ
ใช่ครับปั้นเซรามิกครับ
โอเค ที่ร้านอะไรคะ
ร้าน Craft House Cafe ครับผม ที่นี่จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มครับ พร้อมกับปั้นเซรามิกแล้วก็ paint จานเซรามิกครับ เปิด 10 โมงเช้าครับ ถึง 2 ทุ่มครับ ทางร้านหยุดทุกวันจันทร์ครับผม
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว Khaning ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
Except for that first night, the two kids under that moonlight.